สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างคม service เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีต่อสายกระจกมองข้างรถมิตซูไททันให้อย่างนี้ครับ แล้วเรามาไล่สายเองว่าจะเสียบสายไหนสีไหน กระจกมันเป็นกระจก ไม่เหมือนกระจกของมากับรถครับ มันจะสีคนละสี ต้องมาไล่สายเอา นี่ครับ ผมก็ได้ทำการต่อสายก่อนถึงจะใส่ตัวประกบเข้าปลั๊กครับ ต้องไล่สายดูก่อนถึงจะเสียบปลั๊กทีละสายละสาย แล้วก็ใส่ให้แบบนี้ครับ จะมาปรับให้ดูครับว่าใช้ได้ไหม นี่ครับ ตรงข้างๆนี่จะมีตรงปรับซ้ายขวา แล้วก็ขึ้นบนครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนปรับให้ดูครับ ดูมองไปที่กระจกนะครับ นี่ครับ ปรับนี่ซ้าย นี่ขวาครับ กระจกจะเข้า นี่เข้าออก แล้วก็บนล่างนี่ครับ ขึ้นบนลงล่างครับ ครับ ขึ้นบน ครับ บนล่าง แค่นี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ประกอบปลั๊กได้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ